Neste stopp, Skaubakken.
สวัสดีค่ะแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ
Neste stopp,
วันนี้แม่น้อยพานั่งรถเมล์
Agnes.
ไปธุระไปซื้อของด้วยที่ต่างอำเภอ นั่งรถเมล์ค่ะ เดี๋ยวตามแม่น้อยไปนะคะ วันนี้โชโซเฟอร์เป็นผู้หญิง ผู้หญิงตัวเล็กๆเขาเก่งจัง ขับ
Neste stopp,
ขับรถเมล์
Solstadbakken.
นะคะ ถึงป้ายไหนก็จะมีเสียงบอกมาว่าถึงป้ายไหนแล้ว จะลงป้ายไหนก็ เขาก็บอกทุกทุกป้ายนะคะ วันนี้อุณหภูมิลบสอง
Jeg skal stoppe på busstopp. Jeg bare hjelper henne her.
อุณหภูมิลบสอง หิมะตก หลายครั้งละ
Skal du skanne på?
Du må stoppe!
Jeg skal stoppe på busstopp, jeg.
Ja.
Ja.
Jeg stopper nå snart.
Nei, jeg bare hjelper henne òg.
Ha det bra.
Ok.
Det gikk bra nå.
Du kan betale på med bankkort. Ja.
ทางโน้นเป็นทะเล
Neste stopp, Vardeveien.
ลงตรงนี้หรือเปล่า ใช่เลยลงตรงนี้ เดี๋ยวพาลง ใช่ไหม
Kan jeg betale når jeg skal på
ต นานๆได้มาที แม่น้อยพาลงรถเมล์มาละ คิดว่าลงป้ายลงป้ายนี้ไม่ผิดอ๋อหรือว่าผิด ป้ายหน้าไม่รู้จะปะอยู่อยู่ตรงไหน ลงไวเกินไปหรือเปล่า นู่นนะคะแม่น้อยจะไปทางนู้นเลย แม่แม่น้อยจะไปธุระแล้วไปซื้อของด้วย ร้านนู้นถูกดี มันมีมันมี ของถูกอาทิตย์เนี้ยค่ะ อ๋อนั่นไง รถเมล์เขาจอดตรงนั้นอ่ะ โอ้แม่น้อยลงไวเกินไป ไม่เป็นไรเดิน เดินหน่อยนึงออกกำลังกาย เดินต่อค่ะ เดินต่อ หิมะเริ่มละลายแล้วบ้าง เริ่มละลายแล้ว ปีนี้หิมะมาตก ตกมาว่า ไวกว่าปกติ เร็วกว่าปกติ เดือนพฤศจิกา ปีที่แล้วนี่ ปลายเดือนนู่นแหละถึงถึงตกอ่ะ ปีนี้ตกไว ตกไวหน่อย ไม่รู้ว่าปีนี้จะหนาวหรือไม่ หนาวมากหรือเปล่า คงจะหนาวมากคิดว่าแม่น้อยพาเดินต่อนะคะ นานๆได้มาที เปลี่ยนไปเยอะเลย ครั้งนี้เปลี่ยนไปเยอะเลย โอ้โหสวยจัง อีกทางโน้นก็อีกเมืองนึง ทางโน้นเลยที่มีน้อยมา เมืองโน้นแหละ นู่นนะ รับตานู่นนะ นี่ห้างนี่แหละที่แม่น้อยจะมาซื้อของ เราต้องข้ามทางม้าลายไปตรงนี้ ค่ะยังไงก็แม่น้อยก็จะขอจบคลิปวันนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ สวัสดีค่ะ